ผมจะมาเล่นไพ่ Amazing สี่ Queen ให้ดูนะครับอ่าเอาตอนนี้เราหยิบขึ้นมาเอาใบนี้เป็นสี่นะครับโอเคสี่หงายหงายหงายนะครับ หงายหงายเอาหงายไว้ตรงนี้นะครับโอเคเห็นไหมสี่นะ นี่ปรึบมาอย่างนี้นะอืม ตอนนี้เราก็ให้ผู้ชมเลือกไปใบหนึ่งใบไหนก็ได้นะครับเอออ้าวเพิ่ง
算了，
เออเอาเบอร์ king นะครับเอา king นะครับเอา king king นะครับเอาเอา king วางไว้ตรงนี้ ตอนนี้เราให้ผู้ชมตัดแบบแฟร์ๆเลย อืม ตัดแบบแฟร์ๆเลยเอออย่างนี้นะพอตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเราจะมาตัดอีกก็ได้นะครับ อืมอืม
三万六给了一万，
อืม
我两万六
นี่ เราจะตัดอีกก็ได้
那个那个妈逼，
อืม อ้าวอ้าว
那妈逼
มันเคยเจอสี่อ้าวไม่ขึ้นมาอย่างนี้ อืม
我妈逼喝
โอเค นะครับ
那
เอาแล้วตัดลงมีก็ได้โอเคเออโอเค เรามาเปิดดู อ่าเรามาเจอสี่แล้ว นี่นี่สี่เมื่อกี้นี้นะครับ โอเค
这个妈逼
<laughs> เอาสี่ออกมาเลย นี่สี่ออกมาตรงนี้นะ แล้วนับไปสี่ใบ
差不多
นี่สี่ใบนี้นะ แล้วก็ใบนั้นคือใบของผู้ชมจำได้ไหมเมื่อกี้นี้เบอร์อะไรนะ เบอร์อะไร king โพดำใช่ไหมเออที่ผู้ชมเลือกไว้เมื่อกี้นี้นะ king โพดำแต่แค่นั้นยังไม่พอ มันเป็น Queen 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 สี่ตัวเลย Amazing Four Queen เอ๊ะโอเค <laughs> เขาทำได้ยังไงใช่ไหม เราก็หาสี่ สี่ตัวที่เหมือนกันแบบนี้นะครับอ่าตอนนี้เราใช้ Queen นะ เราจะเป็น King แล้วเป็น Jack จะเป็น A เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ เรามาอย่างนี้นะครับ เราเอาไว้ข้างล่างสุดเลย เอาไว้ข้างล่างสุดแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วเอาสี่ วางไว้บนสุดนี่ จะเป็นสี่หรือเป็นห้าก็ได้นะครับ จะเป็นสี่หรือเป็นห้าก็ได้นะครับ ตรงข้างบนนี้นะ โอเคอ่าโอเคเราก็เราสเปซไพ่ให้ผู้ชมดู อ่า อย่างนี้นะครับ เราบอกว่า โอเค เราจะเอาใบนี้นะ ใบไหนก็รู้ มันเขาเราเขาทุกคนไม่รู้ว่ามันคืออะไร อ่า แต่เราตอนนั้นเราจะมาสอดไว้ตัวเบอร์ที่สี่นะครับ เบอร์ที่สี่ข้างล่างนี่ นี่นี่ เบอร์ที่สี่จากนับจากนี้นะหนึ่งสองสามสี่ตรงนี้นะ เป็นสี่นะครับ นี่นี่ อ่าเราก็เริ่มมาอย่างนี้เลย เริ่มมาอย่างนี้ อ่า จากนั้นเสร็จ เราก็ ให้ผู้ชมเลือก ให้ผู้ชมเลือกไปเลยใบใบไหนก็ได้อ่ะใบนี้อ่าเบอร์เจ็ดเจ็ดข้าวหลามตัดนะ พอได้เจ็ดข้าวหลามตัด มันจะได้เบอร์อะไรก็ได้ เอาวางเอาวางไว้ข้างบนนี้นะครับ ให้ผู้ชมตัด ผู้ชมตัดประมาณนี้ประมาณนี้ครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นสี่ตัวนี้มันก็คือตัวนี้ใช่ไหมตัวที่เราทำไว้แล้วก็สี่ตัวนี้นะครับ เลขเลขสี่นี้นะครับโอเค มันจะอยู่อย่างนี้นะ มันจะอยู่ใต้สี่นะครับ เนี่ยสี่ตัวนี้มันจะอยู่ใต้สี่นะครับอ่าตัวนี้พอตัดมาปั๊บมันก็จะอยู่ตรงกลางนี้เลยอ่าใช่ไหมพอตัดมาแล้วจากนั้นเสร็จเราจะมา false cut ก็ได้ก็คือตัดหลอกนะครับ เราจะมาตัดหลอกอย่างนี้ก็ได้อืมตัดหลอก ให้เสร็จแล้วก็ spread ให้ผู้ชมดูเลย spread อย่างนี้เลย อ่านี่เห็นไหมมีสี่ใบเดียว มีสี่ใบเดียวที่หงายอยู่เอาเอาทั้งหมดที่ออกมาเลย ออกมาเลยนะครับสี่นะครับแล้วนับไปสี่ใบหนึ่งสองสามสี่นี่นับไปสี่ใบนะครับนับไปสี่ใบเพราะนี้อันนี้คือตัวที่ผู้ชมเลือก ใช่ไหมนับไปสี่ใบแล้วก็ นี่มีสี่นับไปสี่ใบใบที่ผู้ชมเลือกคือใบ เจ็ดข้าวหลามตัดเออเห็นไหมเออแล้วที่มันสำคัญที่สุดก็คือนี่หนึ่งสองสามสี่เป็น queen ทั้งสี่ใบเลย Amazing สี่ queen เลยนะครับโอ้ เข้าใจนะเข้าใจนะเออถ้าไม่เข้าใจคอมเมนต์มาคอมเมนต์มา